การณ์หลายอย่างอย่างอย่างที่พี่แจ็คบอกด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็มันมีท่อนหนึ่งมีฉากฉากหนึ่งใน เอ็ม วี ค่ะที่น้องเนี่ยสวมชฎานะสีทองทองแล้วก็ร้องแรปค่ะคุณผู้ชมจะเห็นภาพด้านหลังนี้นะแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะก็มีคนทั้งอ่ะดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างนะคะแล้วต้องบอกว่ากระแสการใส่ชฎาเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมีนะ
เออ ค่ะ อืม มีมานานแล้วอืม
มันมีมาก่อนกาลแล้วไปดูซิว่ามันจะมีใครกันบ้างนะคะอ่ะคนแรกเลยละกันคุณผู้ชมค่ะนี่เลยอย่างศิลปินต่างชาติค่ะที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะทั้งไมเคิลแจ็คสันเลดี้กาก้ามาดอนน่าค่ะก็เคยสวมชฎามาก่อนค่ะรวมถึงมีนักแสดงที่ใส่ชฎาร่วมโชว์ใหญ่ๆมาแล้วด้วยเหมือนกันทั้งทางฝั่งของวงการบันเทิงบ้านเรานะก็มีศิลปินที่นำเสนอผลงานการแสดงค่ะที่มีผู้ร่วมโชว์นะสวมชฎาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
มาจากอลังการงานสร้างคนแรกคุณก๊อตจักรพันธ์นี่เลยคุณผู้ชม่ค่ะเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี ปิดปากเธอได้ปิดปากปิดปากนี่ใช่ไหม
ก็จะปิด เอ
เพลงนี้ใช่ไหม?
อถูกต้องถูกต้องคุณก๊อตจักรพันธ์ค่ะกับผลงานเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงรักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดปากคุณได้จะปิดตาคุณเน่
ค่ะ เธอได้ เออ
อยู่ในอัลบั้มก๊อตลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะชุดที่หนึ่งรักคุณยิ่งกว่าใครนั่นเองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะก็ย้อนกลับไปประมาณยี่สิบสี่ปีเลยนะพี่แจ๊ค
ค่ะ ปิดปาก
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพี่ก๊อตทำโด่งดังมากๆเลยแล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้ก็มีแดนเซอร์ที่ใส่ชุดอลังการด้วยพร้อมด้วยสวมเครื่องหัวคล้ายชฎาเนี่ยแหละแล้วก็เล็บมือสีทองๆยาวๆแบบนี้
อา ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็แดนเซอร์ก็หกคนนะคะร่วมโชว์ลีลาในเพลงนี้ด้วยแดนเซอร์พี่ก๊อตแต่ละคนเขาคัดคนนะต้องขายาวเท่านั้นเออถึงจะเต้นสวยนะคะอ่ะไปดูกันค่ะอีกคนหนึ่งละกันตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะส่วนวงการภาพยนตร์ไทยค่ะนี่
อืม ใช่สวย ๆเป๊ะเลย กว่าใคร <chuckles>
ก็มี
โก๊ะตี๋เหรอ กับพี่ตุ๊กกี้
ตัวละครที่ทำนะแสดงในบทบาทต่างๆด้วยการสวมใส่ชฎาด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะผลงานการกำกับของคุณพจน์อานนท์อย่างภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกกระเจิงค่ะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อีแพนเค้กเออ ค่ะ อืม จ้ะ อืม
ตุ๊กกี้สุดารัตน์เนี่ยรับบทเป็นผีนางรำที่มีชื่อว่าอุสามณีเครื่องแต่งกายเนี่ยสวมผ้าแถบแบบสมัยก่อนและนี่ค่ะต้องสวมชฎาสีขาวตลอดทั้งเรื่องเลยแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ้อ อืม
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้พี่แจ็คพูดถึงพี่โกติใช่ไหม
ใช่ เห็นอยู่
ถัดมานะพี่โกติค่ะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นี่ คุณผู้ชม
พจน์อานนท์ก็สร้างภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหก
ปั๊วมากเออ ค่ะ
มากๆค่ะนำแสดงโดยโกติอารามบอยนะคะมารับบทบาทตัวละครที่ต้องสวมชฎาสีทองนั่นเอง
นี
กับชุดห่นังสีดำฟิตเฟียสไปเลยจ้ะแม่
ค่ะ
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรายได้ไม่น้อยนะคะทั้งสิ้นเจ็ดสิบล้านบาทพี่แจ๊คโอ้โห
โอ้โฮ ค่ะ ถือว่าเป็นสีสันนะคะ
ใช่
อ่า บางคนก็บอกว่าเป็นรัดเกล้าบ้างนะคะ เป็นแบบว่าเครื่องใส่หัวบ้าง
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็สวยงามนะคุณผู้ชมขาแล้วก็ต่างประเทศก็รู้จักด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ